อุตส่าห์จัดเนาะ
ยูนิฟอร์ม
นี่ยูนิฟอร์มแล้วก็เป็นเสื้อผ้าวิวก็จะเป็นทะเลทรายนะคะ
อืมอืมอืมอ่ะก็เรียกได้ว่าน้ำไฟฟรีอินเทอร์เน็ตฟรีทุกอย่าง
ฟรีฟรี
เอาตัวเข้ามาอย่างเดียว
ใช่ค่ะ
สวัสดีค่ะทุกคน พี่ก้อย Expert Crew by พี่ก้อยนะคะ ตอนนี้ก็อยู่หน้าห้องของน้องลูกเรือ Emirates นะคะ คือน้องแบมแบมเป็นรุ่นน้องพี่ก้อยที่ไทยสมายเองนะคะ ตอนนี้มาอยู่ Emirates แล้วนะ วันนี้พี่ก้อยก็มาเยี่ยมบ้านมาบุกบ้านดีกว่า อยากรู้ว่าสาวๆ Emirates ใน accommodation เนี่ยเขาอยู่กันยังไงบ้าง มีห้องกว้างแค่ไหนอะไรยังไงคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลย มาแล้ว สวัสดีค่ะ
Hello สวัสดีค่ะ
นี่คือน้องแบมแบมนะคะ
เชิญค่ะเชิญค่ะ
นี่คือห้องนอนของสาว EK ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เป็นไงบ้างสบายดีนะแบมแบมไม่เจอกันนานมาก
สบายดีค่ะ
อืม
ชีสเค้กค่ะพี่ก้อย
อุ้ยขอบคุณค่ะ มาถึงแจกขนมเลยอันนี้คือมาห้องที่ Emirates Accommodation จริงๆแล้วมีหลายที่เนาะแต่อันเนี้ยเป็น่
<laughs> ใช
ครั้งแรกของโซนนี้ละกัน นี่เรียกว่าโซนอัลซารับนะคะ
ใช่ อัลซารับค่ะ
แล้วห้องนี้มีกี่คนอะไรยังไงนะแบมอยู่กับใคร
ห้องแบมจะมี roommate ทั้งหมด3คนใช่
มีชาติอะไรบ้างอ่ะ
ก็มีเป็นบราซิล Brazilian คนหนึ่งแล้วก็เป็นลูกครึ่งญี่ปุ่นเยอรมันคนหนึ่ง
เออเออเออ
ใช่แล้วก็คนไทยค่ะ
อืมแล้วอันนี้เราเลือกเองได้ไหมอะคะ
ไม่ค่ะคือตอนแรกเขาก็จะแบบจัดมาให้เราเลยมาถึงเราก็จะได้ห้องพัก
อ๋อ
ก็จะมีรถรับส่งมา
อืมอืมอืมอ่ะก็เรียกได้ว่าน้ำไฟฟรีอินเทอร์เน็ตฟรีทุกอย่าง
ใช่ ฟรีฟรี
เอาตัวเข้ามาอย่างเดียวอืมวันนี้พี่ก้อยขอมาบุกห้องหน่อยนะ
ใช่ค่ะ ได้เลยนี่ก็คือห้องครัวของเรานะคะก็จะมีเป็นโซน
อืม
เตาอะไรใดเอ่ยแล้วก็มีพวก
อืม
storage เก็บของมีที่ดูดควันให้ด้วย
เออ
ใช่แล้วก็มีไมโครเวฟมี sink แล้วก็ตู้เย็นตู้เย็นก็ต้องแชร์กันนะคะ
แอบดูตู้เย็นได้ไหมตู้เย็นน่าจะแบบว่าของเยอะปะ
ได้ อัดแน่นมาก <laughs> แต่เราก็ต้องแบบ manage กัน3คนอันนี้ก็จะเป็นของ ของคนน้องญี่ปุ่นเขาไม่อยู่ใช่แล้วก็
หมายถึงว่าชั้นของน้องญี่ปุ่นอะเหรอ
ใช่ค่ะเหมือนเขาไปลีฟมาเขา
โอ้เขา
ก็เลยเคลียร์ทุกอย่าง
คือชั้นแรกคือ empty นะ
ใช่แล้วอันนี้ก็ของบราซเป็นลูกเรือบราซิลแล้วก็ของหนูอันนี้ก็จะเป็นแบบก็แชร์กันสามคนนี้ก็ของญี่ปุ่นบราซิลแล้วก็ของหนู
แล้วของน้องแบมอะ เฮ้ยความญี่ปุ่นอะเขาดูเป็นระเบียบเรียบ่ร้อยมากเลยอะ
ใช ใช่
อืม
จัดให้เขา
ของเราเป็นอะไรอะเป็นจูสน้ำเปล่านม
ใช่จูสน้ำเปล่านมอะไรใดเอ่ยประมาณนี้ตู้เย็นเล็กๆแบ่งๆกันใช้ค่ะ
อ่าโอเคได้
ต่อไปก็จะเป็น living room นะคะ
ค่ะ
ก็จะเป็น
อืม
living room เล็กๆก็มีโต๊ะกินข้าวแล้วก็มีโซนนั่งเล่น ใช่แล้วก็ decorate อะไรเองได้หมด
อืม อื
<laughs> ใช่
ม ห้องสว่างดีนะอันนั้นยูนิฟอร์มคุ้น
ใช่
วันนี้เราจะมีทำอะไรกันต่อนะน้องแบมโปรโมทสิ
โอ้ยต้อง อุบไปเป็น secret อุบก่อนอุบก่อนเดินเข้ามาตรงนี้ก็จะเป็นโถงที่
เอาอุบก่อนอ่ะอุบอุบอุบ
ไปสู่ห้องนอนห้องแบมก็จะเป็นห้องแรก
อ่า แล้วเรามีห้องน้ำไหมในตัวหรือ
ห้องน้ำ ห้องน้ำก็จะเป็น แบ่งเป็นของแต่ละคนแต่ว่าของแบมอะห้องน้ำอยู่ข้างนอกค่ะ
อ๋อ โอเคอ๋อนี่คือห้องน้ำน้องแบมนะ
ใช่ นี่ก็คือห้องน้ำใช่ก็จะเป็นโซน shower แล้วก็มี sink มีที่วางของอะไรข้างในแล้วก็เดี๋ยวพาแวะมาตรงนี้ก่อนก่อนจะเข้าห้องนอน
อืม ได้คืออะไรเอ่ย
ตรงนี้ก็จะเป็นโซนlaundry ของเรานะคะ
อือหือ
ก็จะเป็นที่ซักผ้า roommate เขาก็ไปซื้ออันนี้มาแบบแบ่งกันวางเหมือนกัน
อ๋อ กำลังงงว่าทำไมต้องมีที่รีดผ้าตั้งสามอัน
อ๋อเขาให้มา
อ๋อให้มาอยู่แล้วอ๋อนี่เอมิเรตให้มาด้วยเหรอ
ใช่เขาให้มา ใช่ตอนที่เราเข้ามาก็จะมีกล่องเขาเรียกว่ากล่องพระราชทาน
อ๋อ
ข้างในก็จะมีทุกอย่าง
เลิศอะ
แล้วก็ขอต้อนรับสู่ห้องนอนห้องนอนแส้นรักของแบมค่ะ
เย อุ้ยมีกระเป๋าเดินทางกับกระเป๋า handbag ด้วยอ่ะ
กระเป๋าเดินทาง ใช่อันนี้ก็จะเป็นกระเป๋าที่แบมต้องใช้ไปเลเวอร์ตลอดนะคะ
อืมอืมอืม
ก็จะตั้งไว้ตรงนี้ใช
ชอบห้องนี้สว่างดีมีแสงธรรมชาติเข้าพอดีเนาะ
่ ใช่แบบแดดเข้าห้องตลอด
อืมอืมอืม
ใช่แต่ว่า วิวก็จะเป็นทะเลทรายนะคะ
อืมอืมอืม
<laughs> ก็จะเรียวๆนิดนึงค่ะพอเข้ามาข้างในก็เขาก็จะมีโต๊ะแต่งหน้าให้
อืม
ใช่แล้วก็มี drawer เล็กๆอะไรอย่างนี
อื้
แล้วก็จะมีเตียงแล้วก็
ม แล้วเขามี mattress มีดูเบ้อะไรให้หมดเลยเหรอ
มี อันนี้ก็เขาให้มาหมดเลยค่ะ
เฮ้ยดีอ่ะ
ใช่มีชุดเครื่องนอนอะไรพร้อมหมดเลยก็จะมีตู้เสื้อผ้า
อืม
ก็จะเป็นอย่างนี้แทบทุกห้องเลยห้องเพื่อนแบมก็เห็นจะมีสองตู้อย่างนี้เหมือนกัน
อืม
ใช่ค่ะก็ข้างในก็เก็บเสื้อผงเสื้อผ้า
โชว์ด้วยเหรออะโชว์ก็โชว์อะ
อ่ะโชว์ได้โชว์ได้
โชว์เอาเนาะมียูนิฟอร์ม
อุตส่าห์จัดเนาะเออยูนิฟอร์มแล้วก็เป็นเสื้อผ้า ใช่ค่ะก็
เกรงใจเลยอ่ะนี่คือจัดห้องเพื่อพี่ก้อยเลยใช่ไหม
ใช่ Big Cleaning เพื่อพี่ก้อยโดยเฉพาะหมดแล้วนี่ก็คือ accommodation ของเรา
อ่า
ก็เป็นเล็กๆแต่ว่า comfy ค่ะ อยู่สบายค่าน้ำค่าไฟไม่ต้องเสีย
เออ เลิศ อ่ะเดี๋ยวน้องแม่ปิดคลิปสิว่าคลิปหน้าเราติดตามจะมาทำอะไรกันต่อ
คลิปหน้าเราก็จะมา พูดคุยกันเรื่อง
process อะไรนะ
process ในการสมัครสาย EK ของเรานะคะ จะมารีวิวให้ฟังว่าแต่ละด่านเนี่ยเราต้องทำอะไรบ้าง
อืม
แล้วก็ แบบจะมาแชร์ secret เล็กๆ ในการแบบว่าให้ผ่าน
อืม
แต่ละด่านของ EK ค่ะ
อืมโอเคก็ติดตามน้องแบมด้วยนะเป็น
โอเค
Process Emirates ปีล่าสุด 2023 นะคะ
ใช่ ใช่ค่ะ
ติดตามด้วยวันนี้ไปก่อนแล้ว บ๊ายบาย
บ๊ายบา ย